สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พยากรณ์อากาศวันนี้วิเคราะห์สภาพอากาศประจำวันที่ 20 มิถุนายน 2563 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้ด้านตะวันตกของภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ฝั่งตะวันตกซึ่งเป็นด้านรับลมมรสุมมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกที่สะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในช่วงฤดูฝนดังนั้นการเกิดหรือการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันไม่มีหรือมีน้อยในช่วงฤดูฝนนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ บทวิเคราะห์ต่างๆนะครับใน ช่วงนี้นะครับทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับก็มีฝนลดน้อยลงนะครับตามแผนภูมิ อากาศต่างๆนะครับภาพถ่าย ล่องฝนนะครับ ยังอยู่ ห่างจากประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ประเทศไทยก็ยัง มีฝนลดน้อยนะครับฝนลดน้อยลงในช่วงนี้ทางภาคเหนือและภาคอีสาน ภาคกลางนะครับ และภาคตะวันออก เกณฑ์เฉลี่ยของฝนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 30-40% ของพื้นที่นะครับแต่ละภาคนะครับ ซึ่งฝนจะมีเยอะหน่อยก็อยู่ที่ทางภาคใต้นะครับทางภาคใต้จะอยู่ที่60% ของพื้นที่นะครับ ที่จะมีฝนตกหนัก และอาจจะมีน้ำป่าไหลหลากนะครับ ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือไปในที่ที่ฝนฟ้าคะนองนะครับใน ทะเล ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยนะครับคลื่นจะสูง 1-2 เมตรนะครับอุณหภูมิ เกณฑ์เฉลี่ยทั่วทุกภาคนะครับอยู่ที่ 24-25 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิที่สูงสุดก็เฉลี่ยอยู่ที่ 31-34 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับอุณหภูมิ ในช่วงนี้ถือว่า อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อนนะครับในช่วงนี้ ซึ่งตามลายภาคต่างๆนั้นนะครับก็อยู่ที่ร้อยละ 30-40% ของพื้นที่นะครับ ดูในช่วงระยะนี้นะครับ เมฆฝนก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับบางนะครับ อาจจะมีตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับสำหรับฝนในช่วงระยะนี้อาจจะมีฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับในช่วงกลางวันฟ้าปลอดโปร่งนะครับฟ้าโปร่งใสนะครับ และฝนจะมีมากเพิ่มขึ้นก็ในช่วงระยะเวลาวันที่ 22 ถึง 24 มิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับ ที่บ่าวสนนำมาฝากท่านผู้ชมบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ เกณฑ์เฉลี่ยภาพรวมนะครับ พยากรณ์อากาศในวันนี้นะครับ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร ข่าวพยากรณ์อากาศที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ